ไปกลุ่มที่สามเราเรียกว่ากลุ่ม Plantae ครูขาครูทำไมไม่ออกว่า plant คะ เธอ วิชาชีวะ ตอบครูให้ชื่นใจเธอ ชีวะ พวกเราเขียน alphabet เขียนตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษก็จริงลูก แต่ภาษาที่เราใช้คือภาษาอะไร เร็ว ภาษาในวิชาชีวะคืออะไรลูก ภาษาอะไรจ๊ะ ภาษาละตินถูกต้องลูก ภาษาละติน หรือไม่ก็ภาษากรีก ไม่ละตินก็กรีก ยกตัวอย่างเช่น คำนี้เด็กๆน่าจะรู้ ป๋า ป๋าตอบด้วยนะ ป๋าตอบครูกาแฟด้วยนะ ป๋าป๋าค่ะ คำว่าโรซาแปลว่าอะไรลูก โรซาแปลว่าอะไร ตอบแล้ว โรซาคืออะไร มีใครอยู่ไหม โรซาคือ ใครตอบปลากระป๋องนาเกียรติ ไม่ค่ะ หนูตอบซอสมะเขือเทศค่ะ โรซาไม่ได้แปลว่าปลากระป๋องลูก โรซาแปลว่าดอกกุหลาบลูก แปลว่ากุหลาบ นะครับ เป็นภาษาละติน โรซาเป็นภาษาละติน รับบ้าเหมือนกันลูก รับบา รับบา เป็นภาษาละติน แปลว่าสีแดง ถ้าหนูเอาคำสองคำนี้มาประกอบกันก็คือโรซา รับบา โรซา รับบา ก็แปลว่าดอกกุหลาบสีแดง เป็น scientific name ของเขา อ่ะ plantae ก็เหมือนกัน plant นะลูก สิ่งมีชีวิตต่ำสุดของ plant ก็คือพวกมอส สูงสุดของ plant ก็คือพวกดอก พวกที่มีดอก ตอบครูให้ชื่นใจ หญ้ามีดอกไหมลูก หญ้ามีดอกไหม ไม่มีใช่ไหมลูก ไม่มีใช่ไหม อ่า นั่นลูกนะ ไปเรียนหนังสือมาเพิ่มนะคะลูก <laughs> เคยได้ยินเพลงดอกหญ้าในป่าปูนไหมลูก หัวใจติดดิน ร้องเยอะไม่ได้ลูก เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ตกลงหญ้ามีดอกไหมป๋า อาเรียนกับครูกาแฟแล้วรู้หรือยัง หญ้ามีดอกไหม มี เพราะดอกของหญ้าจะกลายไปเป็น ฮัลโหลค่ะ เธอรู้ไหมมันมีหญ้าชนิดหนึ่ง ที่เราเรียกว่าข้าว รู้ไว้ซะ หญ้าก็คือข้าว ข้าวก็คือหญ้า หญ้าก็คือข้าว ข้าวก็คือหญ้า ดังนั้นหนูกินข้าวก็คือหนูกิน หญ้า และรู้ไหมว่าผลของข้าวคืออะไร ปกติเราจะเจอผลไม้ใช่ไหม ปกติต้องมีผลไม้ใช่ไหม เออ ข้าวก็มีผลเธอ ข้าวก็มีผล เราเรียกว่าเมล็ดข้าวนั่นเองลูก แปลว่าเมล็ดข้าวที่หนูกินก็คือผลของข้าวนะ